สวัสดีครับวันนี้กระผมจะมาแนะนำท่ากายบริหารสำหรับนักสร้างบารมี เพื่อการเข้าถึงธรรมนะครับ สำหรับนักสร้างบารมีที่รักในการปฏิบัติธรรมนะครับ แน่นอนสิ่งที่ต้องเจอก็คือ ความปวดเมื่อยเพราะเรานั่งนานๆนะครับขาที่ทับกันนะครับน้ำหนักที่ทับลงไปนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการอั้นของลมนะครับ พออั้นปั๊บนะครับ มันก็จะปวดจะเมื่อย ท่าทั้งหมดนะครับที่ได้รับมาจากครูบาอาจารย์นะครับ มีที่สามารถทำในห้องปฏิบัติธรรมหรือทำในขณะที่ปฏิบัติ ทำได้เลยนี่6ท่านะครับแล้วมีท่าเสริมอีก4ท่าซึ่งไป ใช้ระหว่างรอบหรือในห้องนอนหรือที่พักนะครับ หลักการของการบริหารท่าทั้งหมดนะครับหลักการก็คือใช้กำลังของร่างกายก็คือจะไม่ฝืนนะครับ body weight ภาษาอังกฤษเนาะ body weight นะครับใช้กำลังของร่างกายคือจะไม่ฝืน ฝืนก็คือทำให้ร่างกายเครียดเกร็งนะครับนั่นคือฝืนแล้วนะครับดังนั้นแต่ละท่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ถ้าเราทำบ่อยๆนะครับเส้นก็จะยืดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจังหวะแต่ละท่านะครับ เราจะอาศัย ลมละเอียด ไล่ลมหยาบลมละเอียดก็คือใจนะครับที่จุดในศูนย์กลางกาย และหายใจเข้าสบายก็ไปไล่ลมหยาบคือลมมาที่อั้นตามเส้นต่างๆตามข้อนี่ครับ ดังนั้น ในห้องปฏิบัติธรรม ในขณะปฏิบัติธรรมสามารถทำได้6ท่านะครับเราเริ่มท่าแรกนะครับท่าแรก เรียกว่าเอียงพอเอียงปั๊บนะครับเราก็จับหลักไว้เลยครับ ใจ ลม เอียงแล้วก็สบายใจก็คือใจจดที่ศูนย์กลางกายลมก็คือเข้าออกสบายลมละเอียดไล่ลมหยาบ นะครับเอียงก็คือท่านะครับแล้วก็ สบายคือไม่ฝืนนะครับเอาเริ่มท่าแรกเลยนะครับตอนนี้ขาขวาทับขาซ้ายนะครับเอียงนะครับ เราจับเข่าขวาไว้นะครับมือซ้ายก็ไปด้านหลังเอียงไปตรงๆครับเอียงไปตรงๆ ได้แค่ไหนแค่นั้นจนแขนตึงนะครับ แล้วก็สายตามองปลายนิ้วนะครับ หายใจเข้าออกสบายๆใจจดตรงกลางนึกถึงองค์พระได้เลยครับ นึกถึงครูบาอาจารย์ของเราก็ได้นึกถึงดวงใสๆก็ได้ นะครับนับ1ถึง90ในใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่เรานับไปเรื่อยนะครับเส้นจะเริ่มคลายคลามก็จะเอียงได้มากขึ้นสมมติถึง90แล้วนะครับ เราก็ขึ้นมาตรงๆ สลับข้างครับ ยันเข่าซ้ายมือขวาก็พายไปข้างหลังนะครับ ก็เอียงไปตรงๆสายตานะครับ มองอย่าลืมนะครับเราจะไม่ฝืนเลย ไม่ฝืนนะครับได้แค่ไหนแค่นั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมนับแค่10นะแต่จริงๆแล้วไปให้ถึง90นะครับ ยังไม่เสร็จครับท่านี้ เอาขาขวาลงครับขาซ้ายขึ้น นี่นะครับ ทำเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมอย่าลืมใจ ลมเอียงสบายนะครับตอนนี้เราขาซ้ายขึ้น นะครับเราก็ยันขาซ้ายไว้นะครับเข่าซ้ายเอียงลงไปทางขวา มือขวาก็ไขว้ไปข้างหลังสบายๆไม่เกร็งนะครับสายตามองปลายนิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราทำไปเรื่อยๆสังเกตว่า เส้นจะค่อยๆคลาย ตึงตรงไหนมากแปลว่าลมอั้นตรงนั้นมาก เป็นเรื่องปกติครับเราก็ค่อยคลายไปใช้กำลังกายของเรา อัตตาหิอัตโนนาโถนี่แหละครับ นี่เราก็ช่วยเหลือตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อท่าที่2เลยครับ เราให้จำง่ายๆนะครับ ท่าที่2เอี้ยวครับเอาอ่างเหมือนกัน เราก็ เอาขาขวาขึ้นก่อนเนาะ นะครับ ขาขวาขึ้นก่อนนะครับ เอี้ยวก็เหมือนกัน ใจ ลม เอี้ยวสบายนะครับเอี้ยวนะครับเราเอี้ยวไปทาง ขวาก่อนเลยครับมือก็ไปข้างหลังนะครับแขนตึง ลำตัว คอศีรษะเอี้ยวตามเลยได้แค่ไหนแค่นั้น นับ1ถึง90 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาถึง90แล้วนะครับ ยังไม่ปล่อยนะครับคอศีรษะ เอี้ยวกลับมาอีกข้างหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างครับ สลับข้าง ครับเหมือนเดิมนะครับสบายๆได้แค่ไหนแค่นั้น เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาจะได้ไม่เท่ากันเพราะเส้นติดไม่เท่ากันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ละจังหวะอย่าลืมนะครับ1ถึง90สบายๆนะครับเอี้ยวกลับมาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาตรงๆสลับเท้านะครับสลับเท้าสบายๆใจนึกตรงกลางไป ตรงกลางไปนะครับอ่ะนี่ซ้ายเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับนะครับสังเกตว่าเราไม่รบกวนคนข้างๆเลย นะครับ ไม่มีเสียงเลยเวลานับเรานับจริงๆเรานับในใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับอ้อนนะครับอ้อนอ้อนแล้วก็เอาเท้าขวาขึ้นมาเดิมนะครับ ถ้าอ้อนก็ง่ายๆเลยนะครับ สองมือพอดีกับช่วงไหล่นะครับ ใจลม อ้อนสบายยืดไปเลยนะครับ ไปให้สุดนะครับ ได้แค่ไหนแค่นั้น นะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คอศีรษะขนานนะครับ แต่ก็ไม่เกร็งนะครับ สบายสบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำจริงก็ถึง90เนาะ กลับมาครับ สบายสบาย สลับเท้าสลับเท้า สลับเท้าเนาะสบายสบายเส้นจะค่อยๆคลายนะครับ เราทำแบบสบายๆนะครับไม่รบกวนคนข้างๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาถึง90แล้วนะครับ กลับมาครับ นี่ ท่าที่4แล้วครับ ท่าที่4ก็คือ ใจ ลม แล้วก็เอน กลับมา ท่าเดิมเนาะนะครับเอนก็คือเอาเท้าแขนไปข้างหลังทั้งสองข้างนะครับพอดีกับช่วงไหล่ แล้วก็เอนไปเลยพอศีรษะทิ้งไปข้างหลัง เห็นไหมครับใจ ลม เอน สบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นครับ1ถึง90นะครับ กลับมาหายใจเข้าออกสบายๆนะครับสลับเท้าสลับเท้าสลับเท้า สลับเท้านะครับ แล้วก็เอนไปครับ ใจ ลม เอนสบาย นะครับใช้กำลังร่างกายของเรา ไม่ฝืนไม่เกร็งนะครับ สบายๆใจก็จดไปตรงกลาง นึกถึงองค์พระนึกถึงดวง นึกถึงครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ อย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกายอย่างนี้ก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมา ครับต่อไปเป็นท่าที่5ครับเรียกว่าโอบครับ ท่าโอบนี้ก็มีท่าดังนี้นะครับอย่าลืม ใจ ลม โอบสบายนะครับ ขาซ้ายเนาะเข่าซ้ายอยู่ข้างล่าง ขาขวาแล้วก็เข่าขวาอยู่ข้างบน นี้นะครับสอนกันอย่างนี้ มือทั้งสองประสานกันแล้วก็โอบมาที่เข่าขวานะครับ แต่แล้วก็ดันขึ้นมาตรงๆ นะครับตัวก็ตรงนะครับแต่ไม่ฝืนครับได้แค่ไหนแค่นั้น สังเกตดูนะครับตรงสลักเพชรตรงนี้จะตึงเป็นพิเศษท่านี้คลายสลักเพชรโดยเฉพาะเลยนะครับ ใจ ลมโอบสบาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะครับแต่ละท่านับ1ถึง90นะครับก็ผ่อนลงมา หายใจเข้าออกสบายๆใจจดกลาง กลางท้องของเรานะครับ ก็โอบขึ้นมาใหม่ครับ จังหวะนี้ เราจะ เอี้ยวคอหน้านะครับ ไปด้วยนะครับ ไปทางนี้ก่อนนะครับไปทางขวาก่อนค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปหันกลับไปทางซ้าย ยังโอบอยู่นะครับใจสบายๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าลืมนะครับไม่ฝืนและแต่จังหวะนับ1ถึง90สลับเท้าครับสลับเท้านี่ก็เอาเท้าซ้ายขึ้นมามั่ง เท้าขวาก็ขวาอยู่ข้าง ล่างนะครับ โอบเหมือนเดิมนะครับโอบขึ้นมาก่อน ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงครับ สบายสบาย ไปสบายสบายใจจดกลางนะครับข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในหยุดนิ่งนี่แหละครับหลักการของนักปฏิบัติธรรมเลยโอบขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็เอี้ยวคอหน้าไปด้านข้างนี่ก็เราไปทางซ้ายก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอี้ยวกลับไปทางนี้1ถึง90เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อนกลับมานะครับ กลับมาท่าที่6ครับ ท่าที่6คือแอนครับ แอนก็เหมือนเดิมครับเอาขวาขึ้นก่อนก็แล้วกันนะครับ ท่านี้แอนนะครับ ตรงไหนแอนมั่งนะครับ แขนนะครับ ตึงนะครับ กระแมวท้องนะครับแล้วก็ ชิดคางคางชิดคอเนาะ ก็มีก้นนะครับค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ตรงนี้จะทำให้ร่างกายของเรา ตรงขึ้นกระดูกนะครับก็จะยืดขึ้น สลับเท้าสลับเท้าอย่าลืมนะครับ ใจ ลม แอน สบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1ถึง90เนาะนี่คือ6ท่าที่อยู่ในช่วงการปฏิบัติธรรมหรือห้องปฏิบัติธรรม อันนี้เราจะออกได้สบายๆนะครับเพราะเท้าเราไม่ยืดไปทางด้านพระประธานหรือว่าองค์พระเลยเนาะที่ทำได้ขณะหลับตาเราก็ทำได้แต่เราเมื่อยจริงๆแล้วเราไม่อยาก set zero ไปเดิน relax ข้างนอกเพราะว่าใจกำลังนิ่งสบายแต่ความปวดมันเกิดขึ้นมาอยากจะคลายก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะครับไม่รบกวนข้างๆใครด้วยนะครับพอเราคลายได้เราก็ใจจดต่อไปเลยเพราะว่าใจเราอยู่ตรงกลางแล้วก็ต่อไปได้อีกชั่วโมง ได้เลยนะครับอันนี้คือในห้องปฏิบัติธรรมต่อไปก็จะเป็นอีก4ท่านะครับ เสริมมาจากต่อเนื่องมาจาก6ท่าที่เราใช้ในห้องปฏิบัติธรรมหรือขณะนั่งปฏิบัติธรรมนะครับ4ท่านี้ต้องมาใช้เล่นที่ห้องพักหรือว่าที่นอนของเรานะครับซึ่งมีเพิ่มขึ้นมาอีก4ท่ารวมทั้งหมด10ท่าครับก็เป็นท่าที่7นะครับท่านี้เรียกว่าท่าเขย่งนะครับ ก็แยกเท้าของเรานะครับ ให้พอดีกับช่วงไหล่ทรงตัวได้ สบายๆนะครับ เฉียงปลายเท้านิดหนึ่งนะครับ เป็นท่าเขย่งนะครับ ใจลมเขย่งสบายนะครับ มือเท้าสะเอวครับ เราจะเขย่งขึ้นก่อนตอนเขย่งขึ้นนะครับเราหายใจเข้าช้าๆต่อเนื่องนับ1ถึง6ค้างไว้นับ1 2แล้วก็ ผ่อนลงนับ1ถึง6พร้อมกับลมหายใจเข้าผ่อนออกนะครับ ลองดูนะครับ เริ่มนะครับเขย่งนะครับตัวลมหายใจเข้าต่อเนื่อง1 2 3 4 5 6ค้างไว้1 2ผ่อนให้ลมหายใจออก1 2 3 4 5 6นะครับ อีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6ครับง่ายๆเลยครับท่านี้ ทำบ่อยๆจะ เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อฝ่าเท้านะครับเปิดประตูลมด้วย เพิ่มกล้ามเนื้อฝ่าเท้าด้วยนะครับ อีกครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6นะครับ สำหรับท่านที่ทรงตัว ไม่ได้นะครับ มีตัวช่วยนะครับคือผนัง นะครับ ใช้ผนังเป็นตัวช่วยนะครับช่วยอย่างไรเดี๋ยวแผนกล้องไปที่ผนังตรงนู้นเลยนะครับ จะทำให้เห็นเนาะนะครับแผนไปเลยนะครับง่ายๆครับ เอาแค่ให้ทรงตัวได้ นะครับ ปลายนิ้ว จดไว้ผนังเลยครับอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อให้การทรงตัวได้แล้วก็ขยิงขึ้นครับ1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6ในสำหรับท่านที่ทรงตัวไม่ได้นะครับให้ใช้ผนังนี้ช่วยอันดูอีกครั้งหนึ่งครับ แตะนิดๆครับเพื่อให้ทรงตัวได้1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6แค่นี้เองครับสบายๆครับ ครับต่อไปเป็นท่าที่8เรียกว่าท่ายักษ์นะครับ ท่ายักษ์นี้ ก็จะง่ายๆนะครับง่ายๆเลยคล้ายๆกับท่าเขย่งนะครับแต่ว่า แยกเท้านี่กว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นแล้วก็ให้เฉียง45องศานะครับ ให้ทรงตัวได้นะครับ แล้วก็ แขนทั้งสองเท้าไว้นะครับ นี่ท่ายักษ์นะครับ แล้วเราก็จะย่อลงขณะ ย่อลงนะครับเราจะหายใจเข้านับ1ถึง6ค้างไว้1 2แล้วก็ยืดตัวขึ้น ผ่อนลมหายใจ นับ1ถึง6นะครับ เราเริ่มเลยนะครับอย่าลืมนะครับ ใจ ลมยักษ์สบาย1 2 3 4 5 6น้ำหนักให้อยู่ที่เท้าอย่าให้อยู่ที่เข่านะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท้าอย่าให้อยู่ที่เข่า นะครับ1 2 1 2 3 4 5 6ครับ1ยกนะครับ อีกยกหนึ่งนะครับ ท่านี้จะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อขานะครับ ใครที่ปวดเข่าก็จะคลายเส้นเข่าได้ด้วยนะครับ ย้ำนะครับให้น้ำหนักอยู่ที่ขาแล้วก็ฝ่าเท้าทั้งสองนะครับ ถ้าน้ำหนักไปอยู่ที่เข่าให้ปรับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6เอาอีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3 4 5 6 1 2ผ่อนลมหายใจออกครับ1 2 3 4 5 6นะครับสบายๆเลยเป็นการเพิ่มนะครับกล้ามเนื้อขานะครับแล้วก็ช่วยไล่ลม แต่ละท่าถ้าลมบนจะออกลมล่างจะออกก็ปล่อยไปเลยครับแปลว่าลมหยาบมันเริ่มออกจากตัวนะครับเราไล่นะครับ โดยลมละเอียดนะครับ นี่คือท่าที่8เรียกว่าท่ายักษ์นะครับ ครับต่อไปเป็นท่าที่9ที่เรียกว่าเหินนะครับต้องใช้พื้นที่ ใช้ที่นอนก็ได้นะครับใช้ที่นอนได้เลยนะครับ ท่าเหินนี้ก็จะคลายเส้นบอกว่าทุกส่วนเลยนะครับ ก็นึกถึงซูเปอร์แมนเนาะนะครับ เหินนะครับเรานอนคว่ำลงไปครับ นอนคว่ำลงไป แล้วก็ ยืดนะครับแขนไปข้างหน้า นะครับ พอได้ที่แล้วหายใจเข้าออกอย่าลืมครับ ใจ ลมเหินสบายเหินครับ เหินขึ้นมา แล้วก็ดึงแขนทั้งสองเข้ามาให้สะบักชิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลง บางคนอาจจะได้ถึง 10 5 20 แล้วแต่ท่านนะครับได้แค่ไหนแค่นั้นหลักการก็ไม่ฝืนเหมือนเดิมนะครับไม่เกร็ง หายใจก็ออกสบายๆเอาอีกสักยกหนึ่งเหิน ดึงมาเลยให้สะบักชิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเอาสัก3ยกเนาะ สบายสบาย เอาเหินขึ้น ดึงแขนทั้งสองสะบักชิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาละครับ ท่าต่อไปเลยนะครับ เป็นท่าที่10ครับ ท่านี้จะเป็นการเปิดประตูลมนะครับ สังเกตนิ้วนะครับ จะมีที่ร่องนะครับที่เป็นประตูลมนะครับ ถ้ามันอั้นมากๆมันจะเจ็บ เราก็จะดึงนะครับเปิดประตูลม ก็ง่ายๆเลยครับ นี่ ขาทั้งสองไป เราเริ่มจาก เท้าขวาก่อนนะครับ เอามือซ้าย จับ หัวแม่เท้าขวานะครับ จับแล้วก็ ดึงมาขาตึงได้ตึงไม่ได้ก็งอได้นะครับ หลักการก็คือดึงเข้าหาลำตัว นะเรียนครับเปิดประตูลมเนาะ ใจ ลมประตูลมสบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับได้เท่าไหร่เอาเลยครับ เราไม่ฝืนนะครับแต่9ถึง90ได้ ก็ยิ่งดีเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จับเหมือนเดิมนะครับ หัวเข่ามือขวานะครับ จับ4นิ้วเลยครับ แล้วก็ดึงมาหาลำตัวนี่เปิดทั้ง5ประตูลมเลยครับ ดึง5นิ้วเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปข้างซ้ายครับ มือขวาจับ หัวแม่เท้าด้านซ้ายดึงเข้าหา เหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หายใจเข้าออกสบายๆใจลมดึงประตูลมสบายๆ จับนะครับแล้วก็มือซ้าย ดึงอีก4นิ้วนะครับ มาเดิมนะครับดึงเข้ามาเลยเปิดประตูลม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จเรียบร้อยนะครับ10ท่ากายบริหาร สำหรับนักสร้างบารมีเพื่อการเข้าถึงธรรม ทำง่ายๆนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลย แค่เอาร่างกายของเราแล้วก็หาเวลานะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ปฏิบัติธรรมนานๆยาวๆนะครับ ถ้า10ท่านี้ จะช่วยทำให้เรานั่งธรรมะได้ดีขึ้น เพราะขณะที่เราเคลื่อนไหวร่างกายของเรา ใจแล้วก็จดอยู่ที่ศูนย์กลางกายกลางท้อง นึกถึงดวงนึกถึงองค์พระ หรือนึกถึงมหาปูชนียาจารย์ของเรานะครับ ทำได้ง่ายๆเลยครับที่ไหนก็ได้พื้นที่แค่นี้เองครับแค่นี้เอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนแหลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ขอให้ทุกท่านได้แข็งแรงและเข้าถึงธรรมกันทุกคนนะครับสาธุ